ก็ทุกแห่งในเมืองนี้ครับป่ามะม่วงป่ามะขามครับก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่ารานก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้เก็บมันนั่นเองครับ
อ๋อ ป่าหมาก เขาเรียกป่าหมาก
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งมะขามเขาก็จะสร้างเอาไว้เพื่อให้ประชาชนหรือชาวบ้านทั่วไปครับสามารถรับประทานได้นะครับแต่ในสมัยก่อนครับที่กล่าวไว้ว่าใครสร้างได้ไว้เก็บมันครับก็คือใครเป็นผู้ปลูกหรือว่าผู้สร้างครับเขาก็จะได้ถือสิทธิ์ว่าเราสามารถมาเก็บมันได้ตลอดเองครับเพราะในสมัยก่อนบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของพระราชวังนั่นเองครับเราจะไม่มีการแบ่งที่นั่นเองครับว่าณจุดนี้เป็นของใครของใครนี่ครับจึงเป็นการปลูกอะไรเราก็จะได้กินอันนั้นแทนนั่นเองครับ
ครับ อืม อืม ครับ แล้ว แล้วในวัง อย่างเงี้ย อย่างชาวเมืองที่อยู่ ก็คืออยู่ในวัง หรือว่าอยู่ อยู่รวมกันในนี้ หรือว่าอยู่ข้างนอกครับ เขาเป็นพระราชฐานเขต
ใช่ครับเพราะว่า
อะไรงี้ไหม?
ใช่ครับบริเวณนี้เป็นเขตพระราชฐานหรือว่าพระราชวังนั่นเองครับ
อ๋อ
มีเพียงเฉพาะพวกขุนนางขุนนางหรือว่าเชื้อราชวงศ์อย่างอย่างน้อยสุดคือทหารผู้น้อยนั่นเองครับ
อา อ๋อ
ถ้าชาวบ้านทั่วไปก็จะอยู่ในรอบกำแพงเมืองนั่นเองครับ
อ๋อ
อยู่โซนนอกนี่ครับเพราะบริเวณนี้เป็นพระราชวังเราจะมีเพียงขุนนางขุนนางนั่นเองครับ
ครับ
ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้เราก็จะสันนิษฐานว่าจะเคยเป็นที่พักอาศัยครับของพวกขุนนางขุนนางมาก่อนนั่นเองครับ
อา
สังเกตยังไงครับก็เห็นมีบ่อน้ำเป็นจุดมากครับใช่ครับ
ครับ อาๆ ๆ มีจุดๆ เรื่องนี้บ่อน้ำใช่ไหมครับ?
ใช่ครับมีประมาณหกสิบห้าบ่อบริเวณโซนนี้นั่นเองครับ
หกสิบห้าบ่อ อ๋อ
เราจะสันนิษฐานว่าอาจจะมีบ้านเรือนมากกว่าหกสิบห้าหลังเพราะว่า
อืม
บ้านทุกบ้านในสมัยก่อนมันจะไม่มีทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับจะเป็นการขุดน้ำบาดาลเพื่อเอาไว้ใช้นั่นเองครับ
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ เทคโนโลยีการขุดน้ำบาดาลนี่มี มีสมัยตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างบ่อน้ำ อย่างเงี้ย ผมเห็นมี มีบ่อหลายบ่อเลยครับพวกเนี้ย เห็นเขาขุดไว้นี่คือตั้งแต่สมัยนั้นเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเป็นของเดิมทั้งหมดครับแต่ก็อาจจะมีการขุดลอกเพื่อให้แบบมันสวยๆขึ้นหน่อยนะครับ
ครับ อ๋อ
ตอนในสมัยก่อนเขาก็จะขุดได้ขุดได้แต่เขาจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแต่ก็จะขุดเยอะนั่นเองครับเราจะเจอสระนะครับแค่บริเวณอุทยานที่เรากำลังเที่ยวชมอยู่นี้ก็สองร้อยกว่าสระแล้วนะครับ
ครับ อืม โอ้โฮ ครับ
เพราะสุโขทัยนี้เป็นเมืองแห้งแล้งเราจึงต้องสร้างสระไว้เพื่อกักเก็บน้ำในยามหน้าแล้งนั่นเองครับ
อ๋อ
ส่วนวัดด้านขวามือนี้ครับก็จะมีชื่อว่าวัดตะพังเงินนั่นเองครับ
อาๆ ตะพังเงิน
ใช่ครับ
ครับ
ก็
อันนี้เป็นยังไงครับ?
วัดตะพังเงินนี้ก็จะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือว่าทรงดอกบัวตูมเหมือนกันนั่นเองครับ
อ๋อเนี่ยพุ่มข้าวบิน นี่พุ่มข้าวบิน
ใช่
อา
บนยอดเรือนธาตุครับถ้าสังเกตก็จะมีพระรูปปางลีลาครับประดิษฐานอยู่ด้วยกันทั้งสี่ทิศนะครับองค์เล็กๆขาวๆบนยอดเรือนธาตุนั่นเองครับ
ครับ อ๋อ ข้างบนนู้นน่ะเหรอครับตรงใต้พุ่มข้าวบินลงมา
ใช่ครับ
อ๋อ ข้างบน อ๋อ ปางลีลา เออ ทำไมสุโขทัยต้องเป็นแนวปางลีลาล่ะครับ ผมพระพุทธรูปปางลีลาส่วนใหญ่ที่สุโขทัย
ไหนครับเพราะรูปปางลีลาเขาจะมีความเชื่อว่าเป็นปางที่สามารถชนะมารได้นั่นเองครับ
อ๋อ
เขาจึงสร้างทุกวัดเลยนะครับ
ปาง อ๋อ ครับ อืม
หรือว่าส่วนใหญ่ที่อื่นที่อื่นเขาก็อาจจะมีพระรูปอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ของสุโขทัยนี้หลักๆคือพระรูปปูนปั้นปางมารวิชัยนั่นเองครับ
ครับ ปางมารวิชัยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
และในสมัยก่อนครับ
อืม
จะไม่มีสะพานข้ามเหมือนสมัยนี้นะครับว่าในสมัยก่อนจะลุยผ่านน้ำไปนั่นเองครับ
ครับ ลุยผ่านน้ำ
ใช่ครับว่าน้ำจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ดูจากอ่าสุนัขที่
อาๆๆตัวที่เดินไปเนี่ย
เดินได้นะครับ
อ๋อ จะลุยข้ามไปนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ว่าในสมัยก่อนจะมีความให้สำคัญเรื่องน้ำครับ แล้วก็จะมีการ อาศาสนาพราหมณ์นะครับ เราก็จะมีการได้รับ